สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง แต่งตัวแปลกๆไปเดินให้ทั่วเมืองกันเลย เย่เย่โอเคก็ไปดูกันเลยตอนนี้ นี่นะคะแต่งตัวมาแบบนี้นะคะวันนี้เราจะไปเดินเที่ยวกันนะคะไอ้อาจารย์นึกว่างิ้วหรือเปล่าเนี่ยมาเดินแถวเนี้ย สุดยอด เอ้ย คอแห้งจังเลยหิวน้ำไปซื้อน้ำที่คาเฟ่ดีกว่าอยากจะกินอะไรแบบเย็นๆนะนะ อยากจะกินเอ่อน้ำชาก็ได้โอเคเอาชาเย็นๆสวัสดีจ้าว้ายนี่อะไรคะเนี่ย เออก็คนนะสิจ๊ะเห็นเป็นมดเหรอ เออไม่ใช่อย่างนั้นค่ะนี่หมายถึงแต่งตัวเป็นอะไรอะคะทำไมมาซื้อของกันชื่อขนลุกนะเนี่ยนี่คนจริงๆใช่ไหมคะใช่ค่ะไม่เปิดหน้ากากนะคะพอดีสวยเกินไปเดี๋ยวจะตะลึงไม่ตะลึงหรอกค่ะ <laughs> เออว่าแต่รับอะไรดีคะเสียงสั่นทำไมคะกลัวฉันเหรอคะมันไม่ได้กลัวนะคะเออเอาอะไรดีล่ะคะเออมีสั่นนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจแฮะรู้สึกจะเคยเห็นคนสวยวันแรกมาเออเอาเป็นน้ำชาละกันค่ะกรีนทีนะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะเอ่อหนึ่งร้อยบาทค่ะวายแพงจังเลยก็หาทำให้ฉันตกใจไงคะจ่ายมาแค่หนึ่งร้อยบาทมีแต่สิบบาทเอ้ยก็ได้ค่ะมามามาสิบบาทฉันจำเสียงได้นะคะเจ๊ติ๋มใช่ไหมอ้ายรู้ได้ไงเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์จะดัดเสียงซะหน่อยตอนแรกๆไม่รู้หรอกสักพักหนึ่งเสียงคุ้นๆนะอ๋อ นี่แล้วทำไมแต่งตัวอย่างนี้ล่ะเจ๊ ก็ฉันจะไปแบบเดินให้ทั่วเมืองฉันจะดูว่าคนเขาจะมองฉันยังไงบ้างอะนะ เอ้ยเขาจะแจ้งตำรวจมาจับหาว่าคนนอกเข้ามาในเมืองหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยนึกว่า ยู เอฟ โอ ดูทำหน้าไอ้ แกนี่นะชมฉันก็ดีๆไม่ได้เลยอะอ่ะแค่นี้ก็แค่นี้อ่ะสิบบาทนี่เอาไป เออโอเคโอเคขาดทุนหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่ายให้ คนกันเอง เฮ้ยเสียเวลาไป เอาไล่อีกเอ้ยโอเคขอให้ร้านเจ๊งล้อเล่นล้อเล่นพูดเล่นเฉยๆนะใจเย็นๆนะอย่าโกรธเราเลย ไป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 เที่ยวที่ไหนต่อดีนะเอ้ย ไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยให้รออะไรอีกล่ะเออคนยิ่งรีบๆอยู่กำลังจะไปเนี่ย เฮ้ย เร็วเร็วสิเร็วผู้หญิงอ้ายนี่บ้าเหรอของแกเนี่ยฮะ ขับรถไปดูเลยแล้วไงนี่สติไม่ดีเหรอขับรถอย่างนี้นะฮะโอ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าไม่สนและไฟแดง ว่าคนอื่นสติไม่ดีดูตัวเองก่อนดีกว่าเรียบร้อย <laughs> โอ้ย นี่ฉันจะขับรถให้ทั่วเมืองเลย โหต้องผ่านตรงนี้ไม่เอาอ่ะหยุดหยุดหยุดกลับรถก่อนกลับรถก่อน มันบ้าเลยเนี่ยมืด <laughs> อุ้ย กำลังจะพูดเลยลืมมันคือคำหยาบอย่าชาหอ มืดมากไปดีกว่า ไปที่ไหนดีโอ้โหน่าสงสารเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ตูมเรียบร้อยนี่พังแน่ <laughs> ไปดีกว่าไปไหนต่อล่ะ เที่ยวสวนสนุกเออไม่ได้ไปมานานมากแล้วคิดถึงสวนสนุกจังเลยอยู่ใกล้บ้านแค่นี้แต่ขี้เกียจมาเฉยๆว้าย เรียบร้อย <laughs> รถฉันวันนี้ต้องไปทำใหม่แล้วล่ะจอดตรงไหนดีนี่บ้าไปแล้วประขับอย่างนี้ได้ยังไงกันล่ะโอ้โหนี่ตำรวจเห็นได้จับฉันไปแล้วนะแต่ไม่มีใครเห็นนี่ <laughs> อ่ะไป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 กันเลย วิ่งแต่งตัวแบบนี้ค่ะจะเป็นแฟนมีตก็ได้แฟนซีหรือเปล่า <laughs> ไปไปงานแฟนมีตกันค่ะฉันแต่งจะเป็นแฟนซีเออประมาณนี้ ว้ายมีเขียวดูได้ตัวบ้าเลยวะเนี่ยอ้าวน่ากลัว แต่มันไปแล้วมันคงไม่มายุ่งกับเราหรอกสัตว์ประหลาดบ้าบอโอ้โหว่าฉันสัตว์ประหลาดด้วย ไอ้ ขอนั่งด้วยนะคะ อุ้ย แต่งเป็นนางเอกงิ้วเหรอคะไม่ว่าแบบนี้มาสองคนแล้วว่านี่ฉันเหมือนงิ้วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไม่ใช่ค่ะพอดีแต่งตัวแฟนซีนะคะไปไหนคะเนี่ยงานแฟนมีตอะค่ะเป็นศิลปินเหรอคะโอ้โหตบมือค่ะปรบมือ เออไม่มีอะไรแล้วค่ะขอไปก่อนนะคะอะไรคะกำลังจะชวนคุยสักหน่อยโอ้โหหญิงนักคนสมัยนี้อ้าว โอ้โหจะพูดจาที่ป้าคนนี้นี่ ซื้อไอติมหน่อยจ้าอุ้ยเฮ้ยเอาอันไหนดีครับเอาแบบโคนหรือแบบถ้วยเอาโคนเอ่อโอเคครับนี่ครับสองร้อยบาทโอ้โหสองร้อยบาทแพงอีกแล้วอ่ะนี่เอาไปเลยโอ้ยให้จริงด้วยครับคุณครับ เอาป๊อปคอร์นด้วยจ้ะห้าอันเลยสองร้อยบาทเช่นกันครับ สองร้อยบาทได้ห้าอันถูกไหมไม่ใช่ครับอะไรสองร้อยบาทอ๋อ ไม่นะนี่ฉันซื้อมาสี่สี่แล้ว อ่ะเอาไป เฮ้ฉันต้องจ่ายหนึ่งพันจริงๆใช่ไหมใช่ครับ ข้อหาทำให้ผมกลัวผมกลัวคุณมากเลยนะคุณรู้ตัวไหม เออฉันไม่ใช่ผีนะฉันเป็นคน <laughs> อ่ะเอาไป อุ้ยให้จริงเหรอครับอุ้ยนึกว่าพูดเล่นขอบคุณครับความจริงห้าร้อยโอ้ห้าร้อยก็แพงแล้วอันละหนึ่งร้อยเลย หิวน้ำอ่ะกินก่อนดีกว่ากินน้ำชาเย็นๆ แอะสดชื่น ไอศครีมเย็นๆ แอะอร่อย ป๊อปคอร์นอร่อยอร่อยกรอบกรอบนี่กินไปเลยกินเยอะๆจะได้โตๆอืมเรียบร้อย ฉันโตขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปไหนต่อดีนะ ลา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  ลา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  เจอแล้วที่นี่แหละที่ฉันอยากจะเล่นมานาน โอ้ my god สุดยอดมากอ้าว ว้าว้า อะไรคะคุณฉันคน เอ้ยน่ากลัวมากเลยฉันนี่เป็นแพนิคอยู่นะคะคุณมาทำอย่างนี้ฉันตกใจได้ยังไงแล้วแต่งตัวเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะยายบ้าเอ้ยเฮ้ยไปค่ะเชิญค่ะ เออว่าแต่ซื้อตั๋วหรือยังคะยังค่ะไปซื้อก่อนนะคะขอเล่นก่อนไม่ได้เหรอคะไม่ได้ค่ะเอา เจ้า เฮ้ย ซื้อตั๋วตรงไหนฉันจะรู้ไหม อ๋ออาจจะคุณเมลตรงนั้นแหละเขาจะตกใจเราไหมเนี่ย ไปไป ตกใจไม่ตกใจช่างเถอะ มา คุณแมวคะซื้อตั๋วค่ะได้เลยครับคุณผู้หญิงสุดสวยโอ้ยถ้าจะเสียงสั่นขนาดนี้ไม่ต้องชมฉันก็ได้นะคะโอเคเขาไม่ชมแล้วเจ๊อ้าว พูดเล่นค่ะประชดเฉยๆ อ๋อครับ อ่ะนี่ครับ อ่าสองร้อยบาทเล่นได้อันไหนก็ได้นะครับสองร้อยอีกแล้วสงสัยเลขนี้เดือนนี้จะมาเลขสองซะละอ่ะนี่ค่ะอืม ขอบคุณครับ อืม ไม่เล่นแล้วดีกว่าตรงนั้นเดี๋ยวเขาตกใจฉันอีก เล่นอะไรดีนะ อ๋อ นี่ เอาไหนดีล่ะ อุ้ยเอาเห็ดดีกว่า นี่ ว้าว วิ่งหนีอะไรกันเนี่ยเด็กคนนั้นน่ะเห็นไหมเมื่อกี้แวบๆ แถมกรี๊ดด้วยสงสัยจะกรี๊ดความสวยของดิฉัน <laughs> มาค่ะเล่นกันนะคะ ดูสิโอ้โหภาพที่น่าถ่ายสวยงามจริงๆ โอ้โหสวยสวยมากสวยสวยแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ฉันเอาเห็ดใช่ไหมใช่สิ ฉันเลือกเอง โอ้เค้กน่ากินเฮ้ยเพิ่งเห็นสังเกตว่ามีไอ้นี่ด้วยอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรใบไม้เหรอเฮ้ยเพิ่งสังเกตโห ตอนแรกปกติเหมือนจะไม่มีนะหรือมีแต่ไม่เห็นเองก็ไม่รู้อ่ะ อืม นี่จ้าฉันบินได้โอ้ยมาลงกันเลยดีกว่าว้า ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ไปไปไปกดทำไมนะฮะ อืมเล่นอะไรต่อดี เจ๊คนนี้ยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ยอุ้ยมันนั่งรออะไรได้แล้วลูกหลานเล่นเหรออาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้ล่ะ มาสนุกจะเล่นให้ทั่วเลยหลบค่ะคุณน้องตัวอะไรคะเนี่ยฮะนี่เพิ่งตื่นจากชุดนอนเหรอ เออ อันนี้ก็แรงไม่แรงไม่รู้อะแต่ว่าก็ได้อยู่การชมการชมที่สุดยอดเขาด่าหรือเขาชมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอยากจะเล่นอันนี้ฉันจะตายไหมอะเห็นคนมาเล่นแล้วตายบ่อยมากเลยอะ นั่งกับคุณผู้หญิงสวยโอ้โหคุณอะไรคะเนี่ย คุณเอ่อโยชิโกะเหรอคะ ใช่ไหมคะ ชื่อนามสกุลโฟริโฮริเหรอคะเอ้ยฟูริโฮริเหรอคะ <laughs> วิ เดี๋ยวนะที่ฉันเห็นเธอกลิ้งแบบนี้มาสามปีแล้วนะคะคุณไม่ไปไหนเลยอะค่ะ ฉันไม่อยากตายไปดีกว่าอุ้ยรอดรอด <laughs> โอ้ยอันนี้น่ากลัวมากหรือว่าเขาอาจจะเป็นผีที่สถิตอยู่ในเครื่องเล่นก็ได้นะเพราะอาจจะตายจากการเล่นอันนี้เออ เฮ้ยเป็นไปได้ขนลุกเลย พูดทำไมล่ะฮะ เออแล้วบินอีกเรียบร้อย อยากจะนั่งน้ำชาค่ะ ฉันเจอคุณหลายรอบแล้วนะคะเนี่ยสองคนนี้โอ้ยชอบกันนักใช่ไหมเนี่ยมีคู่นะฮะ นี่เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ มานะคะมา อ่ะ ฉันจะปวดละ มา speed แบบรัวๆ speed up รัวๆ เออ speed อีกเธอ สรุป ขีด ขีดคู่โอ้โห สุดยอด ยอดไปเลย มาลอง <laughs> ลองปวดแล้วก็ไม่เล่นด้วยนะ โอ้โห สุดยอดเลย เหมาะกับคนสวยๆอย่างฉัน มาค่ะ อันนี้ปรับไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ อยากอยากให้แบบ อันนั้นมันดีกว่า <laughs> แบบอยากให้เลยตัดแบบอะไรอ่ะเขาเรียก speed up ได้ใช่ไหมฉันได้นั่งไม่ยอมเวียนหัวไปด้วยกันนะคะทุกคนอ่าโอเค ทุกคนคิดไงบ้างกับคลิปนี้ รู้สึกว่าเจ๊คนนี้เหมือนงิ้วหรือเปล่าเหมือนตามที่ทุกคนพูดไหม ก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะอ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะ บ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนี่มันนางเอกงิ้วในละครจีนชัดๆเลยอ่ะอ่ะไปแล้วบ๊ายบาย